สวัสดีนะครับเพื่อนๆ มาอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการทำ SBC ในเกม FC 24 Ultimate Team นั่นเองนะครับเพื่อนๆ คลิปก่อนเนี่ยผมลงไปเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำการทำ Hybrid Nation นะครับวันนี้ก็คืออีกหนึ่งอันนะครับที่เป็นอันที่แจกแพ็คเยอะเหมือนกับ Hybrid Nation อันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือ Hybrid League นั่นเองนะครับส่วนวิธีการจัดเนี่ยอันนี้จะแตกต่างกันเมื่อกี้นิดนึงส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นแบบทีมชาติเดียวกัน แต่ต้องอยู่ในหลายลีกนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อันเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแนะนำทั้งหมดเลยนะครับว่าเพื่อนๆถ้าจะมาทำกันเนี่ยต้องซื้อตั้งแต่ตัวไหนมาทำบ้าง ก็เดี๋ยวจะช่วยแนะนำกันเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 24 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับสำหรับอันแรกนะ Give Me Five นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมซื้อใครมาบ้างนะเพื่อนๆซื้อตามทีละคนเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากตามก็ตามเป็นทีมชาติสเปนซะส่วนใหญ่ก็ได้ผมใส่ทีมชาติสเปนไป เก้า ตัว ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ลีกค่อนข้างที่จะซ้ำกันนะ เป็นลีกลาลิก้าผู้ชายกับลาลิก้าผู้หญิงนะครับเอาไปดูกันเลย ปีกซ้ายผมใช้เป็นหลุยส์ริโอจาคนนี้นะครับเป็นปีกซ้ายของลีกลาลิก้าผู้ชายนะกองหน้าเป็นอานิน่ามาคอสนะครับลีกลาลิก้าหญิงนะครับแล้วก็มีแบ็กซ้ายคนนี้นะครับชื่อวิลาราซานะครับการซินเวอร์ลีกลาลิก้าผู้ชายเหมือนกันนะแล้วก็มีมาร์คบาชานะครับ แล้วก็อาน่าเทเจดานะครับนี่เป็นกองหลังทีมโซเซดัดหญิงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแบ็คขวานะครับเป็นโอนาแบทเทิลคนนี้เป็นแบ็คขวาของทีมบาร์เซโลนานะแต่ว่าเอาเป็นลีกลาลิก้าผู้หญิงใบอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้ก็ได้นะพอดีผมมีละการมันซ้ำนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลีกลาลิก้าอีกหนึ่งคน สุดท้ายแล้วก็จะเหลือเพียงแค่ สอง คนนี้นะครับขอเป็นทีมชาติสเปนลีกลาลิก้าผู้ชายนะครับเอาไม่ต้องตรงตำแหน่งก็ได้นะเพราะค่าเกมมันเอาแค่สิบห้าแล้วก็สองใบสุดท้ายเนี่ยผมซื้อว่าเป็นปูตินโยกับจีจี้ไวนาดุมซึ่งจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้อยู่ลีกเดียวกับไอ้พวกนี้ แล้วก็ทีมชาติไม่เหมือนกันด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆซื้อตามแล้วก็จัดได้เลยนะสำหรับอันแรก โอเคเพื่อนๆได้แล้วนะครับสำหรับ Seven Leagues Boost นั่นเองนะครับอันนี้คืออันที่สองนะผมจัดเป็นนักเตะ full ทีมชาติบราซิล สิบเอ็ด ตัวไปเลยนะครับจะเป็นทีมชาติบราซิลที่อยู่ลีกค่อนข้างแตกต่างกันนะครับมีทั้งหมด เจ็ด ลีกนะครับลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยผมใส่ไป สาม ตัว แล้วก็ลีกโปรตุเกสผมใส่ไป สอง ลีกตุรกีผมก็ใส่ไปอีกสองนะครับทุกคนส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะคะไปเป็นลีกพรีเมียร์ลีกลีกสเปนบุนเดสลีกาแล้วก็ลีกเบลเยียมนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันก็จะครบเจ็ดลีกตามที่มันต้องการนะทุกคนมาดูกันเลยผมซื้อใครไปบ้างเดี๋ยวพาไปดูทีละตัวเนาะต้องใส่ให้ตรงตำแหน่งด้วยนะเพื่อนๆไล่ดูจากตำแหน่งปีกซ้ายตรงนี้แล้วกันนะครับเปเป้นะครับจากทีมปอร์โต้นะเพื่อนๆสัตว์แปดสิบโรเบโตเฟอร์มิโน จากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับคาร์ลอสจูเนียร์ตัวนี้เป็นปีกขวาลีกซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะครับแล้วก็มิเชลตัวนี้เป็นปีกซ้ายทีมอัลฮิลาลด้วยอีกหนึ่งคนนะครับซาอุดิเยอะนิดนึงเนาะเฟสก็อยู่ลีกตุรกีนะครับเพื่อนๆนะตำแหน่งดานิโลคนนี้เป็นกองกลางของทีมฟอเรสนะครับซื้อตามได้เลยนะทุกคนไม่ทันกับพอสหยุดดูได้นะปีกขวาผมใช้เป็นลีโอบาทิสตานะครับตัวนี้อยู่ลีกลาลิก้าสเปนนะกองหลังสามตัวผมมีมัทธิอุสลิสนะครับกองหลังของสปอร์ติ้งตูท่าแล้วก็ลีโอดูอาเต้นะครับตัวนี้เป็นอยู่ลีกตุรกีนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูผมใช้เป็นวาเลสันนะครับเป็นผู้รักษาประตูลีกเบลเยียมนะเพื่อนๆคืออันเนี้ยมันต้องใส่ให้ตรงตำแหน่งด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันเขียนอยู่บอกว่านักเตะทุกตัวในนี้ต้องมีค่าเคมอย่างน้อยตัวละหนึ่งจุดถ้าใส่ไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้นะเพื่อนๆก็ซื้อตามผมหมดนี้ยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับทุกคนส่งไปเลยได้แล้วนะครับทุกคนสำหรับ The Whole Nine Yards เป็นทีมชาติเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีทั้งหมดเก้าลีกนะผมก็ได้ซื้อออกมาเป็นประมาณนี้นะทุกคนไปดูกันเลยว่ามีใครบ้างเพื่อนๆต้องเอาเรตติ้งสูงนิดนึงเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันเอา overall rating ตั้งแปดสิบนะครับผมก็มีตัวมาดึงนิดหน่อยมีแปดสอง แปดสามมาช่วยบ้างนะครับไปไล่ดูกันเลยว่ามีใครบ้างในนี้ผมซื้อมาก็จะมีลีกลิเบราโตเลสสองตัวอันนี้คือลีกที่ซ้ำกันนะแล้วก็ลีกลาลิก้าสองตัวส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคะลีกหมดเลยกองหน้าเป็นเฟอร์นันเดสนะครับลีกซูดาเมริคาน่าเจ็ดสิบห้าจับคู่กับมาโกอิคาดี <laughs> จากทีมกาลาตาสลายนะครับปีกซ้ายใช้เป็นบาโคจากลิบูลาโตเลสนะครับปีกขวานะครับปีกขวาใช้เป็นลาเมล่าลีกลาลิก้าเนาะกองกลางสองคนก็จะเป็นอาเลนโดรนะครับตัวนี้จากลีกลิบลาโตเลสเหมือนกันกับโรดิเกสนะครับจากทีมเรอัลเบติสนะทุกคนตรงตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่ผมใส่ off chem อยู่ก็คือฟาเรียสจากลีก เอ็ม แอล เอส ทีมชาติอาร์เจนตินากองหลังก็จะเป็นเมลิน่าลีกเอิงฝรั่งเศสจับคู่กับโอตาเมนดี้ stat เยอะด้วยและไม่แพงนะครับจากทีมเบนฟิก้านะครับเพื่อนๆแบ็กขวาก็เป็นมอนเทียลของพรีเมียร์ลีกนะ stat เจ็ดสิบเก้าแล้วก็ประตูเป็นลูลี่จากทีมอาแจ็กซ์นั่นเองนะครับทุกคนส่งไปเลยเหลืออันเดียวแล้วสินนะโอเคได้แล้วนะครับเพื่อนๆนานมากกว่าผมจะได้อันเนี้ยทุกคนงมนานมากเลยไม่น่ามาเลือกทีมชาติโปรตุเกสเลยถ้าเลือกทีมชาติอาร์เจนกับบราซิลน่าจะหาตัวง่ายกว่านี้เพราะว่าทีมชาติโปรตุเกสมันมีนักเตะอยู่ลีกที่ค่อนข้างซ้ำกันเยอะคือแบบเหมือนเจ้าชอบเทไปอยู่ลีกตุรกีกับโปรตุเกสกันเยอะมากลีกโปรตุเกสกันทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะผมก็เลยได้มาเป็นทีม full โปรตุเกสอย่างนี้เลยนะครับจริงๆอ่ะผมใส่ไปแค่เก้าตัวเท่านั้นเองนะสำหรับนักเตะโปรตุเกสแต่ว่าไอ้สองคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเอาเป็นทีมชาติอะไรก็ได้ลีกอะไรก็ได้นะแต่ว่าขอเป็นลีกไม่ซ้ำกับตัวที่มีอยู่แล้วแค่นั้นเองนะครับมันจะได้ครบสิบเอ็ดลีกนะเพื่อนๆเพราะว่าอันเนี้ยมันเอาค่า chem แค่ยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนสองตำแหน่งสุดท้ายเพื่อนๆใส่ตัวที่มีได้เลยนะครับทุกคนผมซื้อมาเป็นเจสสิก้าซิลวานะครับกองหน้าลีกโปรตุเกสหญิงนะครับคนนี้นะคนที่หนึ่งคนที่สองเป็นโอทาโวนะครับตัวนี้เป็นปีกจากทีมอัลนาเซอร์นะครับกองกลางคนนี้เป็น แอนเดรีย จาซินโตนะครับเป็นกองกลางลีกลาลิก้าหญิงนะครับทุกคน แล้วก็มีเซโกโอเวรานะครับเป็นกองกลางของทีมกาลาตาซารายนะครับปีกขวาผมใช้มาเป็นเทียรี่คอเรียตัวนี้นะครับจริงๆการ์ดเป็นแบ็คนะอยู่ลีกลาลิก้านะครับทุกคนแบ็คซ้ายผมใช้เป็นมาริโอหลุยตัวนี้เป็นแบ็คซ้ายของนาโปลีนะลีกเซเรียอากองหลังก็มีเดียโก้เลเต้ตัวนี้เป็นลีกบุนเดสนะครับแล้วก็เทียโก้ดิจาโลตัวนี้อยู่ลีกเอิงแล้วก็แบ็คขวาเป็นริคาโดปาเรล่านะครับอยู่ลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ประตูเนี่ยกับกลางรับเนี่ยผมใส่เป็นตัวที่เป็นลีกอื่นเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยนะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ตามธรรมเนียมไปเปิดทิ้งท้ายกันเหมือนเดิม อี พี ก่อนที่ผมมาทำไปมันจะมีห้าซองเนาะที่ได้มาผมดันไปได้ดีๆในอันสุดท้ายซึ่งเป็นเป็นอันที่เป็น group complete สำเร็จก็คือ Jumbo Rare ได้เป็นบุกโยซาก้ากับลูเบนดีอาร์สคือดีใจแค่นั้นก็ดีใจแล้วอะแต่มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงถ้าเพื่อนคนไหนนั่ง time machine กลับมาจากอนาคตนะผมขอบอกเลยว่าตอนนี้ขอเป็นการ์ดทองสัตว์สูงๆก็ดีใจกันแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สามที่เกมเปิดให้เล่นเท่านั้นเองนะครับการ์ด promo พิเศษนี่มีอยู่แค่ห้าตัวเองอะดีสุดก็คือพุทเซลาสเก้าสิบเอ็ดมี Premium Gold Pack หนึ่งอัน Prime Gold หนึ่งอันนะครับ Rare Gold หนึ่งอันแล้วก็ Rare Player Pack Pack ห้าหมื่นกับ Jumbo Rare ซึ่งเป็นอันที่ค่อนข้างสำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวไปไล่เปิดกันเลยมันน่าจะได้ซองไม่ค่อยเหมือนกับ Hybrid Nation มั้งทุกคนออกดีๆซองเล็กๆก็ออกดีๆได้ถ้ามันจะออกสักอย่างอะ ดัมฟรีบาย ตัวนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้อะ stat แปดสิบเอ็ดนะครับข้างใน ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรดีๆเลยแม่งโถ่เอ้ยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเรามีตั้งห้าซองทุกคนเออเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรดีๆบ้างไหมมามาขออาร์เซนอลหน่อย เฮ้ย มาว่ะ yes yes แล้วก็เป็นผู้หญิงซะแล้วมาดิ วิกเตอร์โอซิมเฮนว่ะทุกคน ทำไมหน้าไม่เหมือนเลยอะโอซิมเฮน อี เอ ไม่สแกนหน้าอีกเหรอครับเขาชอบใส่แมสนะจริงๆแล้วหน้ากากสีดำของเขาอะ เฮ้ยตัวนี้แจ่มเลยนี่ stat ตั้งแปดสิบแปดมาดิแห่งที่สองแจ่ม วู้ฮู้ อันที่สามครับทุกคนโอซิมเฮนมาแล้วไหนพาเพื่อนมาหน่อย อันนี้ไม่น่าแจ่มเท่าไหร่นะครับทีมแลนส์ เทอร์ริเฮอร์นะครับสองอันสุดท้ายนี่สำคัญมากๆนะครับเราทำมาทั้งหมดในคลิปนี้ผมผมทำนานมากนะกว่าจะได้มานะครับ please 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 ดีๆนะ อังกฤษปีกซ้าย แมนยู เฮ้ อันนี้ดีแบบของจริง ไม่ต้องไปนั่งกด skill แบบกด แอล สอง แล้วก็กดสี่เหลี่ยมสองครั้งแล้วกด X คือได้เลย เจ้าของท่าดีใจที่ผมชอบกดที่สุดในเกม Let's go อันนี้คือดีสุดแบบดีสุดจริง ๆ เลยในภาคนี้ ผมได้นักเตะที่น่าจะอยู่กับผมไปจนถึงปีใหม่ได้แน่นอนตัวนี้ผมรับประกันเลยดรเรสมายังไง Yes เฮ้ย Rare Player Pack ทำงานว่า โอเค ที่เหลือ โอ้เอนโซ oh my god เอนโซมาอยู่นี่อีกหนึ่งคนอีกเหรอครับ เฮ้ย อี เอ น่ารักผิดปกติ เพื่อนๆ รีบไปทำกันแล้ว SBC Hybrid League อะมาดิ ดีที่สุดตั้งแต่เปิดมาเลยซองนี้ Come on ด็อกเตอร์แรช stat แปดสิบห้า เพื่อนๆ ที่ผมดีใจขนาดนี้ เพราะว่ามันแพงมาก แพงที่สุดที่ผมเปิดได้ในภาคนี้แหละ สองแสนกว่าๆเลยนะครับสำหรับรัชฟอร์ด ตึงกว่าโอซิเพนเมื่อกี้อีก แล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสตัวนี้ประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นนะครับ แต่จริงๆเอนโซเนี่ยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่การ์ดมันสวย หน้าเหมือนแล้วด้วยนะครับ promo เนี่ยเรียกว่าเป็นการ์ดใส่ skin ดีกว่า stat เหมือนการ์ดทองทุกอย่างแค่สวยแล้วก็เอาไปทำ quest ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมอยู่ดีเดี๋ยวเอาไปใช้แน่นอนนะครับสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็มากัสรัชฟอร์ด oh my god peak กว่านี้ได้อีกไหมคลิปนี้จัมโบ้ rare มาดิ อันแน่อันแน่ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ว่ากันอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าพลิกให้หน่อยพลิกข้างหลังหน่อย ไม่พลิกมันไม่ work อะดิ ซอง jumbo rare กลายเป็นเกลือไปเลยนะครับ มันแปดห้ามันไม่พลิกนะครับ ดูข้างในด้วย ไม่มีอะไรนะครับอีริกเซนอันแลวลาโฮวิกวิลสันนะครับ ด้านหลัง โอนาเต้ อันนี้ใช้งานได้ปะเออ อาจจะใช้ได้นะ ประมาณ ห้าพัน นะครับ แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วทุกคน โอเค รัดฟอร์ดตัวเดียวก็คุ้มแล้ววันนี้ โอเคครับ เพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปการแนะนำการทำ SBC Hybrid League นะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันนะ แพ็คมันได้ลุ้นดีจริงๆ เพื่อนๆอาจจะเปิดได้ตัวดีกว่าผมก็ได้นะ ผมรับประกันว่าตอนนี้แพ็คอันเนี้ยตึงที่สุดละ Jumbo Rare และ Player Pack เนี่ยมีโอกาสออกตัวดีเยอะจริงๆ นอกเหนือจากการที่เพื่อนๆจะได้จากซีซั่นหรือว่าการทำ Objective ต่างๆนะตรงเนี้ยมันทำได้ ไอ ดี ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าใครจะเก็บเอาไว้ทำตอนที่มีเทศกาลที่เพื่อนๆอยากได้นักเตะตรงนั้นก็ได้นะครับใครอาจจะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งรอดู promo ยู ซี แอล รอดูการ์ดฮีโร่ ยู ซี แอล อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาทำตอนนั้นก็ทำได้เพราะว่ามันจะอยู่ติด ไอ ดี ไปจนจบภาคเลยนะ แต่ถ้าใครมาเล่นทีหลังเนี่ยมันก็อาจจะมีการ์ดอื่นๆ ที่เป็น promo ต่างๆ ใครมาเล่นช่วง Team of the Year ก็เปิดเจอ Team of the Year เหมือนที่ผมบอกเนาะก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงนะตอนนี้ที่ร้าน FUT Cheap Coins ร้านที่เป็นสปอนเซอร์หลักของทางช่องเนี่ยได้มีกิจกรรมในการแจกเกม FIFA ภาคใหม่กับแจก coin หนึ่งแสน coin เลยนะมี สอง รางวัลนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆวิธีการร่วมสนุกในวันนี้ก็คืออย่างแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ FUT Cheap Coin นะแล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับโพสต์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนี่ยเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็อย่างที่สามแท็กเพื่อนสองคนในโพสต์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแค่นี้เลยนะแล้วเดี๋ยวจะประกาศผู้ชนะในวันที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ซื้อตัวเกมอ่ะลองมาร่วมสนุกกันได้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกรับได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นใน พี ซี พี เอส หรือว่า Xbox ก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันนะเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ซื้อเกมไม่ได้เกมฟรีหรือว่าถ้าใครมีแล้วเผื่อได้ coin สักหนึ่งแสน coin ผมว่าเยอะมากเลยนะสำหรับช่วงต้นภาคยังไงก็ขอให้โชคดีกันนะเพื่อนๆขอให้ได้ขอให้เดินตัวดีๆเติมแจ่มตัวที่อยากได้กันเลยนะขอให้โชคดีจริงๆนะครับผมมีความสุขมากแล้วคลิปนี้ก็คือแบบเดี๋ยวต้องไปลุยกับดรแลดหน่อยใครอยากดูผมไปเล่นดรแลดเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปกับใน stream ได้เลยนะเพื่อนๆมาทุกวันนะใน stream แล้วก็มีคลิปลงในช่องด้วยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะถ้าเป็นประโยชน์กันในการทำ เอส บี ซี ครั้งนี้นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ